สวัสดีครับ พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับ วันนี้เรามีบอนสีมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหลักร้อยนะครับ วันนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ บอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าชฎาพรนะครับเป็นไม้แยกหน่อมานะครับ แม่สวยมากๆเลยนะครับ จดชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมนะครับว่าแม่ของเขาสวยขนาดไหนนะครับ นี่แต่ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับที่สวยมากๆเลยนะครับชฎาพรต้นนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะครับ ผมแบ่ง เอฟ ซี ทุกๆท่านในราคาพิเศษนะ ย้ำว่าราคาพิเศษสำหรับ อี พี นี้จริงๆนะครับแบ่งหนึ่งต้นเท่านั้น หน่อนี้สวยมากๆเลยนะครับชฎาพรต้นนี้เอาไปในราคาเพียงแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเองครับนี่ผมเห็นขายข้างนอกกันหลักพันเลยนะ แต่ต้นนี้ผมแบ่งให้สี่ร้อยบาท ไซส์กระถางหกนิ้วและเป็นไม้หน่อด้วยสวยมากครับต้นนี้นะครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าปราสาททองสวยๆอย่างนี้นะครับ จัดไปเลยเช้านี้นะครับ เพียงแค่ราคาพิเศษนะครับเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองครับ เราส่งทั้งกระถางนะครับที่ อี พี นี้นะครับจะไม่มีล้างรากและห่อตุ้มนะครับส่งทั้งกระถางนะครับ อี พี นี้จัดให้ราคาพิเศษไซส์โตๆแบบนี้เลยนะครับปราสาททองนะครับเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่ารัศมีเงินนะครับสวยมากๆเลยนะครับต้นนี้จัดไปในราคาพิเศษนะครับรัศมีเงินสี่สิบบาทครับ บอนสีต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกของเพชรสุวรรณโชตินะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับเป็นลูกไม้ผ่านะครับทำเจนมาเรื่อยๆนะครับต้นนี้เขาให้ใบนี้สีเหลืองสวยนะครับแล้วก็ความด่างของเขาค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับอ่ะจัดโปรโมชั่นอีกแล้วต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียงหกสิบบาทเท่านั้นเองครับลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยครับตู้นี้กันบ้างนะครับตู้นี้ก็เป็นตู้ที่ผมเก็บอีกเหมือนกันนะครับมีเพชรจอมทองให้ชมนะครับนี่ฮะสวยมากเลยนะครับดูสีของเขานะครับนี่เพชรจอมทองกระถางหกนิ้วต้นนี้ใครสนใจนะครับอ่ะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับกระถางหกนิ้วเลยนะครับเพชรจอมทองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีนวลมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาชม
ส่วนต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ใบกลมนะครับฟอร์ม compact สวยมากใบเขาไม่ทิ้งเลยนะครับดูครับเป็นลูกไม้เมล็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ยเป็นใบกลมด้วยสวยๆแบบนี้ใครสนใจนะครับอ่ะจัดโปรโมชั่นให้ไม้เมล็ดเลยนะฮะใบกลมอย่างนี้นะครับสวยมากนะครับเอาไปเพียงแค่ราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ด่างสวยมากเลยนะครับนี่เห็นไหมครับงามมากๆเลยนะครับนี่ใครสนใจโอ้ยมีสีทองด้วยนะครับอ่ะใครสนใจต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ด่างเหลืองทองชมพูก็มีครับสวยจริงๆนะครับต้นนี้ใครสนใจเอาไปในราคานะครับพิเศษนะครับนี่จัดให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับ ต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้เหลืองนะครับเนี่ยเป็นลูกไม้เมล็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเขาเลี้ยงไว้นานแล้วนะครับของผมก็ มีเหลืออยู่บ้างนะครับชุดกระบะเหลืองนะครับอ่ะต้นนี้ผมจัดโปรให้ต้นนี้ลูกไม้เหลืองนะครับห้าสิบบาทครับจัดให้ครับต้นนี้นะครับเป็นบอนเก่านะครับของสวนของเรามีมานานแล้วนะครับมีชื่อว่าคุ้มเกล้านะครับบอนเก่าต้นนี้สวยมากๆนะครับยิ่งโตยิ่งกัดสีสวยเลยนะครับคุ้มเกล้าต้นนี้จัดโปรโมชั่นให้ในราคาพิเศษเพียงแค่หกสิบบาทเท่านั้นเองครับบอนเก่าใครชอบเป็นใบโบราณนะครับต้องต้นนี้เลยนะครับคุ้มเกล้าหกสิบบาทเท่านั้นครับ บอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสยามนิรมิตนะครับอยู่ในกระถางหกนิ้วสวยๆแบบนี้นะครับนี่ทำยากนะครับสยามนิรมิตนะครับบอนเก่าที่ราคาแพงมากนะครับแต่ว่าวันนี้ผมแบ่งนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านราคาพิเศษแล้วกันเนาะสยามนิรมิตต้นนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทเองครับต้นนี้มีชื่อว่าเกสรภุมรินทร์นะครับนี่แดงๆแบบนี้คนเขาตามหาเยอะมากเลยนะครับนี่ราคาก็ค่อนข้างที่จะ ไปไกลนะครับอ่ะไม่เป็นไรเกสรภุมรินทร์ต้นนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วสวยๆแดงๆแบบนี้นะครับผมแบ่งในราคาพิเศษเลยนะครับนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดโปรให้ครับ ส่วนบอนสีต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับดูความสวยของเขาก่อนนะครับนี่ สวยมากๆเลยนะครับลูกไม้ต้นนี้ผมจัดให้ในราคาพิเศษเนาะใครอยากได้นะครับ สวยจริงๆนะครับต้นนี้อ่ะจัดไปในราคาเพียงแค่สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับดูความสวยของเขาก่อนนะครับนี่ถ้าไปขึ้นเพจนี้ราคาพุ่งแน่นอนนะครับแต่ว่าจัดไปตามราคาพิเศษ อี พี นี้ให้แล้วนะครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับดูความป้ายของเขาสวยมากๆเลยนะครับนี่นะครับจัดให้โปรโมชั่นเนาะลูกไม้ต้นนี้สวยๆอย่างนี้นะครับอ่ะเพียงแค่ราคาพิเศษนะแปดสิบบาทครับโอ้ใครชอบบอนเก่านะครับต้นนี้นารีบูรพานะครับฟอร์มกอสวยๆกระถางหกนิ้วต้นนี้นะครับอ่ะยกทั้งกระถางไปเลยนะครับใครอยากได้นารีบูรพากอนี้เอาไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับกอกอเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าของขวัญนะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบให้ความงามนะครับยิ่งโดนแดดยิ่งสวยนะอ่ะของขวัญต้นนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะครับผมแบ่งในราคาพิเศษเลยจริงๆนะครับต้นนี้หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้าบาทครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าราศีสิงห์นะครับอยู่ในกระถางหกนิ้วไซส์สวยมากๆเลยนะครับใครสนใจราศีสิงห์ต้นนี้นะครับนี่โปรโมชั่นดีๆนะครับสองร้อยห้าสิบบาทจัดไปครับเอาละครับสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งสวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาให้ทุกๆท่านได้ชมในแต่ละเช้าของวันใหม่นะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปแล้วนะครับใครอยากมาชมสวนจังหวัดกาฬสินธุ์โทรมาได้เลยนะครับสวนเปิดตลอดนะครับไม่มีปิดนะครับชาวบอนสีกาฬสินธุ์นะครับนี้ยินดีต้อนรับนะครับใครสนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วจริงๆครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ